กราบสวัสดี FC สุภูสุขคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับผม อ่าวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ บาทวัดพระธาตุโนน หนองหางนะครับผม ตำบลโพชัยอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับบั้งที่หนึ่งแอดเทวดาหนึ่งครับบั้งที่สอง อานันต์ชัยเบิกฟ้านะครับผมบั้งที่สามแอดเทวดาสองนะครับบั้งที่สี่นครกันห้าเจนจิราหกหนึ่งเจริญทรัพย์เจ็ดปอไก่ฟ้าแปดปูสีเบิกฟ้า เก้าภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายสิบชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับสืบเอาเองนะครับผม อ่า สิบ เอ็ด น่าน่าจะเป็นสหกรณ์นะครับสหกรณ์ตำบลโพชัยนะครับ บอกสืบเอาเองนะครับบั้งที่สิบสองกำนันอ่า สุบัตตานะครับ ประสบผลนะครับ สืบเอาเองคือกันครับบั้งที่สิบสามสืบเอาเองครับตุลาการโดยจานเพียงฟ้าเลดาดอกคูณนะครับ พร้อมทีมงานฟรีทุกที่ยืนนะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับส่วนมัดเด็ดมัดเดาลุงหลอด ติ๊กสีแดงจึงคืนครับ แอดเทวดาสองบังนะครับ เชียร์เลยนะครับผม แต่ราคาสูงหลายก็บ่ต้องเชียร์นะครับ เพราะว่ามันก็บ่มีไฟเชียร์หลายปานใดนะ เจนจิรานะครับ ผมภูมินรินทร์สิงห์ฟางสายอ่ะอันนี้ประกอบการพิจารณานะครับ ผมเป็นความชอบส่วนตัวซื้อนะครับ เจนจิราไฟหลังกะไปบ่ยังใดนะครับภูมินรินทร์ก็ไปบ่ยังใดแอดเทวดาก็ไปบ่ยังใดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มันก็มีบั้งไฟเป็นเพิ่นเป็นบั้งไฟเก่งนะครับ เสือย่อมไว้ลายนะครับ อ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันไปว่าสิมานหรือไม่นะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไปใดๆบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ